กิจกรรมศิลปะเพื่อสร้างประสบการณ์สุนทรียะสำหรับเด็กประถมศึกษาที่บกพร่องทางการเห็น เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับการศึกษาศิลปะ และเพื่อพัฒนาประสบการณ์สุนทรียะของเด็กประถมศึกษาที่บกพร่องทางการเห็น และในสภาวะของโรคระบาดในปัจจุบันทำให้เกิดการพัฒนากิจกรรม ให้ใช้ได้ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ผู้ปกครองก็สามารถจัดเตรียมอุปกรณ์ได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นแนวทางให้ครู ผู้ปกครอง และคนที่ดูแลคนพิการได้นำไปใช้ ปกติแล้วในชั้นเรียนศิลปะทั่วไปจะมีการสอนเรื่องทักษะและทฤษฎีทางศิลปะ แต่ไม่ค่อยจะมีการเน้นเรื่องการพัฒนาประสบการณ์สุนทรียะในเด็กประถมศึกษาเท่าที่ควร ทั้งๆที่วิชาศิลปะเป็นวิชาที่มีส่วนช่วยในการสร้างประสบการณ์สุนทรียะในชีวิตมนุษย์เป็นอย่างมาก นวัตกรรมนี้มีกระบวนการที่มีส่วนช่วยในการสนับสนุนให้เด็กที่บกพร่องทางการเห็น เกิดประสบการณ์สุนทรียะได้ โดยจะใช้วิธีการสอนที่เปิดโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างจากการเรียนปกติ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงจากการสำรวจ การสร้างสถานการณ์จำลอง การแสดงบทบาทสมมุติ การฟังดนตรี การทำงานศิลปะ การบอกเล่าเรื่องราว การเล่าความรู้สึก นักเรียนจะได้ใช้พหุประสาทสัมผัส เช่น การมองเห็นที่เหลืออยู่ การได้ยิน สัมผัส หรือการดมกลิ่น มีการออกแบบกิจกรรมโดยใช้เทคนิคทางศิลปะที่หลากหลาย เช่น การวาด การปั้น การเขียนเส้น การประดิษฐ์ รวมถึงการใช้วัสดุที่หาง่าย จัดเตรียมได้ง่าย เหมาะกับการนำไปใช้ได้จริง ดังนั้น นวัตกรรมนี้จึงตอบโจทย์การสร้างประสบการณ์สุนทรียะในชั้นเรียนศิลปะของเด็กกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก นี้ถูกนำมาใช้จริงกับเด็กที่บกพร่องทางการเห็นที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้ว หลังจากใช้นวัตกรรมดังกล่าวทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ พบว่านักเรียนเกิดประสบการณ์สุนทรียะอย่างเห็นได้ชัด เช่น เคาะปากกาไปตามจังหวะเพลง ส่ายหัว ยิ้ม หัวเราะอย่างมีความสุข และเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินขณะทำกิจกรรมศิลปะอย่างเห็นได้ชัด เด็กที่บกพร่องทางการเห็น เป็นผู้เรียนที่มีความสำคัญเท่าเทียมกับทุกคน การศึกษาควรพัฒนาศักยภาพ และให้โอกาสผู้เรียนทุกคนให้เข้าถึงได้